สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวนะครับรายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกับผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ขออภัยอย่างแรกเลยนะครับเสียงไม่ดีมากๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับอดหลับอดนอนห่างตารอดูทีมรักเล่นแบบง่วงสุดๆไปเลยครับประเด็นวันนี้ที่ต้องพูดถึงครับแน่นอนครับเรื่องราวหลังเกมเมอร์ซีย์ไซด์ ดาร์บี้และนี่คืออีกครั้งที่ผมกำลังจะต้องเผชิญกับ เป็นเรื่องที่ผมกังวลที่สุดครับนั่นคือการพูดเรื่องหลังเกมของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่มีกองแช่งและกองเชียร์เยอะพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นพูดออกไปทางไหนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนดราม่าได้แต่เอาเป็นว่าเข้าใจกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าวิเคราะห์วิจารณ์ไปตามรูปแบบของเกมนะครับก่อนไปชมการวิเคราะห์นะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังเกมนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ขอบสนามและเกมเองละเลงข่าวรวมถึง Facebook ของเกมเองด้วยนะครับเอาละครับมาที่ประเด็นแรกก่อนนะครับเรื่องของรูปแบบการเล่นและแท็กติกของทั้ง2ทีมครับต้องบอกว่าคาร์เลโตหรือว่าคาร์โลอันเชลติเนี่ยนะครับวางแผนมาอย่างยอดเยี่ยมเลยครับพวกเขาเลือกใช้ระบบ 4-4-2 ครับโดยทิ้งคู่กองหน้าอย่างเดมินิก คาลเวิร์ตเลวินและริชาร์ลิสันไว้เป็นคู่หน้าที่คอยปั่นป่วนแนวรับของลิเวอร์พูลในขณะที่เกมรับของพวกเขาเนี่ยนะครับแทบจะลงไปแพ็กกันแน่นถึงขนาดที่ว่า10 คนนั้นนะครับอยู่ในฝั่งในแดนของตัวเองรวมถึงนะครับเรื่องของดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ากอร์ดอนนะครับตอนแรกเนี่ยตามผังเนี่ยก็อยู่ทางด้านขวาแต่ว่าทำไปทำมาครับมาเล่นทางซ้ายแทนและสลับอีโวบี้ที่มีความเร็วครับไปปั่นป่วนเจมส์มิลเนอร์ที่ริมเส้นฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลครับในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับมีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งจากชุดผู้เล่นที่พวกเขาเคยส่งลงเล่นก่อนหน้านี้ครับโดยเฉพาะแบ็กซ้ายเปลี่ยนเอาเจมส์มิลเนอร์ลงมาแทนแอนดี้โรเบอร์สันเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก็เลยไม่ฟิตพอที่จะเป็น11ตัวจริงครับในขณะที่ปีกขวานะครับก็เปลี่ยนจากโมเมดซาร่าเป็นทาคุมิมินามิโนะซึ่งทำผลงานได้ดีในช่วงมันกึ่งๆ pre-season นะในช่วงที่พักหยุดโควิดไปเนี่ยนะครับพอได้ลงเล่นอุ่นเครื่องเนี่ยมินามิโนะทำผลงานได้ดีบวกกับซาร่าเองเนี่ยนะครับสภาพร่างกายยังไม่ฟิตพอเจนคล็อปก็ส่งมินามิโนะลงไปเล่นด้วยความเชื่อใจว่าไอ้หนุ่มแดนประดิษฐ์คนนี้น่าจะทำผลงานได้ดีในเกมนี้แดนกลางก็เช่นเดียวกันนะครับเลือกใช้นาบิเกต้าที่มีความฟิตความสดมากกว่าจอร์จิโอไวนาดุมในขณะที่ฟาบินโยและเฮเดอร์สันก็ยังอยู่ประคองแดนกลางอยู่แบบนั้นแหละครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยนะครับก็ปรับเปลี่ยนจากโจโกเมสเป็นเจลมาติปซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าแผนของทั้ง2ทีมแล้วรูปเกมที่เกิดขึ้นจากแผนที่วางเอาไว้เป็นยังไงเรื่องของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคาร์โล อันเชลติเนี่ยครับตั้งใจแล้วก็ทำการบ้านมาดีมากในการเจอกับลิเวอร์พูลจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับอันเชลติสมัยที่เขาคุมนาโปลีเนี่ยก็เอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับซึ่งพอมาอยู่เอเวอร์ตันเนี่ยก็เป็นงานยากของลิเวอร์พูลทุกครั้งวิธีการของคาร์โล อันเชลติครับปิดด้านข้างให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถขึ้นเกมด้านกว้างได้นั่นคือโจทย์ข้อแรกที่คาร์โลบอกลูกทีมแล้วมันส่งผลให้เห็นในเกมนี้ชัดเจนครับเกมริมเส้นทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลครับฝั่งขวาเองเนี่ยนะครับก็โดนกดดันอยู่ตลอดเวลาส่วนฝั่งซ้ายครับแน่นอนพอไม่มีแอนดี้โรเบอร์สันการขึ้นเกมแทบจะไม่ต้องพะวงเลยครับโคแมนเนี่ยนะครับ จ้องเพียงแค่มาเน่คนเดียวก็พอแล้วสำหรับการขึ้นเกม เพราะมิลเนอร์เองเนี่ยครับต้องบอกว่าพิษสงในการขึ้นเกมบริเวณริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ได้เทียบเท่ากับแอนดี้โรเบอร์สันจังหวะจะเปิดบอลจังหวะจะผ่านบอลจังหวะจะเติมเกมเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามิลเนอร์เนี่ยแกเป็นแค่แบ็กซ้ายจำเป็นเท่านั้นเองพอพูดมาถึงตรงนี้ครับการปิดเกมด้านกว้างก็คือการวาง layer ของแนวรับไว้ถึง2 layer อย่างแรกเลยครับเขามีกองกลาง 4 คน1 layer และกองหลังอีก4คน1 layer แต่เวลาบอลอยู่ริมเส้นเขาจะขยับนะครับเอาทอมเดวิสเนี่ยเข้าไปบีบกลายเป็นสามเหลี่ยมบริเวณริมเส้น ซึ่งมันทำให้วิธีการขึ้นเกมตรงนั้นเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็ชื่นชมนะครับกับเอเวอร์ตันด้วยรวมถึงเวลาไปทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยโคแมนจะเล่นเกมหนักกับซาดิโอมาเน่อยู่ตลอดเวลาครับเตะตัดเกม tackle ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามาเน่เนี่ยเป็นคนที่หัวร้อนง่ายมาก พอไปโดนแบบนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้หลายครั้งเนี่ยมาเน่เนี่ยมีอาการหงุดหงิด แล้วเวลาหงุดหงิดเนี่ยก็มักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก่อนหน้านี้เคยมีแอนดี้โรเบอร์สันคอย support บริเวณริมเส้นฝั่งซ้ายมาตลอด พอไม่มีเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่รู้จะฝากบอลที่ใคร จะมีที่ขึ้นมาช่วยเขาได้ก็คือนาบีเกตาที่เป็นกองกลางทางฝั่งซ้ายตรงนั้นที่โอเคละพอจะมี movement แล้วก็มีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนบอลที่ยอดเยี่ยมพูดมาถึงตรงนี้นะครับก็ต้องให้เครดิตกับอันเชลติมากๆเลยครับกับแผนการรับมือลิเวอร์พูลของเขา การปิดเกมด้านกว้างของลิเวอร์พูลเนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพเกมบุกของลิเวอร์พูลเนี่ยลดน้อยถอยลงไป ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมีการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานโดยเฉพาะเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับกับจังหวะการเปิดบอลจริงๆเนี่ยถ้าใครได้ชมเกมลิเวอร์พูลตลอดหลายเกมที่ผ่านมา ก่อนหน้าที่จะหยุดโควิดไปเนี่ยนะครับเทรนต์เองก็ผ่านบอลไม่เข้าเป้ามาแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงฟอร์มที่อาจจะฝืดเคือง อาจจะกล้ำศึกหนักเกินไป น้ำหนักในการจ่ายบอลของเทรนต์เนี่ยมีปัญหามาไม่ใช่แค่เฉพาะนัดนี้นะฮะส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็อย่างที่บอกมิลเนอร์เองแกเป็นแบ็กซ้ายจำเป็น เพราะฉะนั้นเราไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้อยากไปติเตียนตรงนั้น แต่ในเรื่องของเกมรับเนี่ยพี่แกก็โดนอีโวบี้นะคอยปั่นป่วนโดนริชาร์ลิซอนคอยปั่นป่วนอยู่เสมอ ยังโชคดีครับที่เฟจิลฟันไดและเจอร์มาติปเนี่ยช่วยกันประคับประคองแนวรับต้องถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันครับแม้ว่าในครึ่งแรกเนี่ยนะครับจะมีบางจังหวะที่เอเวอร์ตันหลุดไปลุ้นบ้าง แต่ก็ยังสามารถช่วยกันประคับประคองเอาตัวรอดไปได้ และจังหวะที่เอเวอร์ตันหลุดไปลุ้นดอกแรกนะครับก็เป็นความผิดพลาดของฟาบินโยด้วย ซึ่งวันนี้อีกคนหนึ่งที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานสำหรับผมครับคือฟาบินโยนั่นเองฟาบินโยช้าลงไปกว่าเดิม 1 จังหวะเหมือนกับที่ก่อนหน้านี้เขาเจ็บไปแล้วกลับลงมาเล่น แล้วก็ช้าอยู่เสมอนะครับคือการออกบอลไม่ได้ช้าเท่าไหร่ครับแต่ว่าการตัดเกมเนี่ยช้ามากๆสำหรับฟาบินโยเข้าช้า 1 จังหวะทำฟาวล์อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าบางครั้งบางจังหวะเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสามารถที่จะถึงบอลได้เร็วกว่านั้น แล้วอาจจะไม่เป็นลูกฟาวล์และเป็นการตัดเกมที่ดีก็ได้ พูดถึงในแง่ของเกมรับไปซะเยอะนะครับแต่ว่าในข้อดีของลิเวอร์พูลก็คือโอเคครับพวกเขาครองเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยก็แทบจะ one way เลย 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าเป็นไปตามแผนของอันเชลติด้วยนะครับที่ตั้งใจที่จะรับแน่นๆ แล้วก็รอสวนกลับใช้ความเร็วของริชาร์ลิสันใช้การประสานงานของโดมินิกคาเวิร์ตเลวินอีโวบีอะไรพวกนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตอบโต้ที่ดี แต่ในทิศทางกลับกันครับลิเวอร์พูลเนี่ยครองเกมอยู่ เรื่อยๆ แต่การเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ส่งผลเลยนะครับเนื่องจากว่าแนวหน้าเนี่ยนะครับหรือว่า 3 ประสานเนี่ยวันนี้พอเปลี่ยนมาเป็นมินามิโนะฟีมิโนและมาเน่มีจังหวะที่ทำได้ดีครับในช่วงต้นครึ่งแรกแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆมินามิโนะเริ่มหายไปจากเกมความโดดเด่นของเขาที่เคยทำได้กับเรดบูลซาบวกพอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเรายังไม่เห็นตรงนั้นในเกมเมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าถามผมผมก็ยังมองว่ามินามิโนะพยายามได้ดีครับคือพยายามแล้วครับแต่ว่ามันกำลังต้องใช้เวลาในการปรับจูนบางจังหวะซึ่งเราจะเห็นการข้ามหลอกการเชื่อมเกมการทำเกมโดยมีโรเบโตฟีมิโนเป็นแกนกลางมันดูโอเคนะครับมันดูโอเคแต่แค่มันยังไม่คลิกและก็ลงล็อกเท่านั้นเองพอเป็นแบบนั้นครับมันก็เลยทำให้เกมด้านขวาที่ เคยดุดันเพราะมีโมเมดซาร่าเนี่ยพอเป็นมินามิโนะเนี่ยมันก็เท่ากับว่าวิงแบ็กเขาเซนเตอร์แบ็กเขาเนี่ยเรียกว่ากังวลน้อยลงแล้วกันในการที่จะประกบตัวหลายครั้งเราจะเห็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยถ่างออกไปริมเส้นฝั่งขวาเพื่อช่วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นึกออกไหมฮะเล่นกัน 3 คนเทรนต์มินามิโนะเฮนเดอร์สันเพื่อช่วยในการหาพื้นที่ว่างบริเวณตรงนั้นแต่สุดท้ายมันจะจบด้วยการ cross ของเทรนต์ซึ่งไม่เข้าเป้าเพราะว่าโดนบีบพื้นที่อย่างที่ผมบอกไปมันสู้กันด้วยแท็กติกจริงๆครับเกมนี้แล้วกลายเป็นว่าแท็กติกของเอเวอร์ตันวันนี้เนี่ยเอาชนะความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะลิเวอร์พูลไปได้แต่ก็มีหลายครั้งครับที่ลิเวอร์พูลตัดเกมขึ้นมาแล้วทำเกมได้น่าสนใจแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็สนิมยังเกาะอยู่ครับยังไม่คลิกไม่ลงตัวเท่าไหร่เป็นการ restart เริ่มต้นการกลับมาสู่ระบบของการเล่นฟุตบอลแบบรวดเร็วแบบ direct football ที่ยังดูไม่ direct เท่าไหร่มันยังไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่เราคุ้นชินกันแต่ถามว่ารูปแบบการขึ้นเกมเหมือนเดิมไหมมันเหมือนเดิมครับวิธีการเข้าทำเหมือนเดิมการมีลูกเล่นการใช้ความสามารถเฉพาะตัวบีบเอาบอลกลับมาตรงนี้ยังเหมือนเดิมแล้วก็ทำได้ดีเพียงแค่ว่าเรื่องของการจบสกอร์มันทำไม่ได้เท่านั้นเองเอาล่ะครับนั่นคือเรื่องของรูปแบบนะครับสุดท้ายก็จบกันไป 0-0 ทีนี้เรามาเจาะในรายละเอียดบางรายละเอียดดีกว่าถ้าทุกคนอยากรู้ครับว่ามีใครเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมบ้างโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมครับเฟอร์จิลฟานไดนั่นเองครับมาดูสถิติของฟานไดกันนะครับฟานไดเนี่ยนะครับจ่ายบอลเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ 88% นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการขึ้นเกมบ้างแล้วก็จ่ายออกข้างเพื่อที่จะประคองเกมรักษาเกมบุกไว้บ้างแต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นก็คือเขาชนะลูกกลางอากาศจากการดวลกันกับผู้เล่นเอเวอร์ตันทั้งหมดเนี่ยนะครับ10 ครั้งจาก 11 ครั้งคือพลาดไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเหมือนเป็นการตอกหน้าริชาร์ลิซอนให้รู้ว่าโอเคกูไม่ใช่เบอร์หนึ่งของโลกแต่มึงก็ขย่มกูไม่ได้ประมาณนั้นเพราะว่าริชาร์ลิซอนก็ไม่สามารถเลี้ยงผ่านฟานไดได้จริงๆนะครับอย่างที่เขาเคยบอกว่าเขาเคยเลี้ยงผ่านฟานไดได้นะฟานไดไม่ใช่เบอร์หนึ่งของโลกฟานไดนี่ overrate เกินไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ตอกหน้าริชาร์ลิซอนไปพอสมควรอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนี่คือนาบีเกต้านั่นเองครับเกต้าเนี่ยจ่ายบอลไปทั้งหมด41 ครั้งสำเร็จ 36 ครั้งคิดเป็น 88% ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีการสร้างสรรค์โอกาสที่ดีอีก 1 ครั้งนะครับเอาชนะการ tackle 2 ครั้งแล้วก็ตัดบอลกลับมาแล้วก็บุกต่อเนี่ยนะครับ1ครั้งครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น 1 คนครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วเราเห็น movement ในการเคลื่อนเกมในแดนกลางของเกต้าเราก็รู้สึกว่าโอเคลิเวอร์พูลควรจะมีกองกลางที่ มีการเคลื่อนไหวได้คล่องตัวแบบนี้บ้าง เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราเห็นไวนาดุมเฮนเดอร์สัน ฟาบินโยทุกคนมีลักษณะการเล่นที่คล้ายคลึงกันแต่เกอิต้าจะแตกต่างออกไปในเรื่องของการไปกับบอลได้ดีกว่านะครับแล้วก็มี speed บอลที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นเกอิต้าในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าดีครับคนสุดท้ายที่เราจะเอา stat มาพูดถึงนะครับซาดิโอมาเน่นั่นเองครับก็แม้ว่าจะโดนแท็กติกของคาร์โลเชลติเนี่ยบีบเอาไว้แม้ว่าจะโดนโคแมนเตะตลอดเกมแล้วก็โดนบีบตลอดเกมโดนกดดันพื้นที่ให้มีพื้นที่ให้เล่นน้อยที่สุดตลอดเกมแต่เจ้าตัวก็ยังสามารถแผลงฤทธิ์ได้พอสมควรครับมีการเลี้ยงผ่านไปทั้งหมด3ครั้งจาก3ครั้งนะครับแล้วก็เอาชนะการ tackle 3ครั้งนะครับแล้วก็ตัดบอลกลับมาเล่นใหม่ได้2ครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงถึง2ครั้งก็ถือว่าเป็นแนวรุกที่ยังไว้ใจได้มากที่สุดอีกคนหนึ่งของลิเวอร์พูลครับในรายของเอเวอร์ตันผมก็ยังพยายามหานะครับข้อมูลนะใน Twitter แต่ว่านะครับก็บอกตรงว่ายังหาไม่เจอครับที่เป็น stat แต่ว่าโดยรวมภาพรวมเนี่ยผมให้เครดิตกับนักเตะของเอเวอร์ตันเพราะว่าทุกคนมีวินัยแล้วก็เล่นตามแผนของคาร์โลเชลติจริงๆนะครับทีนี้พอจะมีเกร็ดเล็กๆสั้นๆให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆนอกจากเรื่องของรูปแบบที่เราวิเคราะห์กันไปหลังเกมทุกคนคิดยังไงก็ลองพิมพ์กันเข้ามาเป็นคุณไฮขอบสนามเขียนมานะครับก่อนหน้านี้คือผมพูดเองแต่นี่คือของพี่ไฮและข้อแรกเนี่ยนะครับก็คือเกมรับเอเวอร์ตันที่โคตรแน่นซึ่งผมพูดไปแล้วต้องบอกว่าถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่เอเวอร์ตันอยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่าก็กลายเป็นว่าดีแต่ป้อล่อไม่เป็นนะครับเพราะว่าครองบอลระดับเกือบ 70% แต่ว่าเจาะแนวรับในพื้นที่สุดท้ายของเอเวอร์ตันไม่ได้เลยนะครับจุดเด่นลิเวอร์พูลในการขึ้นเกมทางฟูลแบ็กก็หายวับไปความว่างเปล่านะครับเพราะว่าเทรนต์เองเนี่ยก็เหมือนกับเรดาร์หายบวกกับแอนดรูว์โรเบิร์ตสันก็ไม่ได้ลงก็บาดเจ็บซึ่งทำให้นี่แหละครับอย่างที่ผมกล่าวไปในช่วงข้างต้นว่าเกมรุกริมเส้นด้านกว้างของลิเวอร์พูลถูกปิดตายนะครับเรื่องของการบาดเจ็บก็น่าสนใจครับเจมส์มิลเนอร์บาดเจ็บแล้วส่งโจโกเมสลงมาซึ่งนั่นจบเลยครับจบในจบครับในขณะเดียวกันครับพอเชลมาติบบาดเจ็บลอฟเลนลงมาเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกครับลอฟเลนทำให้เกมนี้มันหวาดเสียวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าจังหวะความปั้มๆเป๋อๆในการเข้าบอลของพี่แกเนี่ยที่มันดูเหมือนจะชัวร์แต่สุดท้ายก็ไม่ชัวร์เนี่ยนะครับมันส่งผลทำให้แนวรับของลิเวอร์พูลปั่นป่วนพอสมควรหลังจากที่โจอามาติบบาดเจ็บแล้วก็ออกจากสนามไปพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บเจมส์มิลเนอร์เนี่ยเจนคล็อปบอกว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อนะครับทางขาด้านซ้ายซึ่งดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทันเกมวันพุธนี้กับคริสตัลพาเลซแต่ในขณะเดียวกันครับโจอามาติบเนี่ยดูจะหนักกว่านิดหน่อยเจนคล็อปใช้คำว่าต้องลุ้นแล้วครับว่าจะเจ็บหนักขนาดไหนแต่ตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็ภาวนาว่าลูกทีมเนี่ยจะไม่เจ็บหนักมากจนต้องพักยาวนะครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือกูดิสันพาร์คก็ยังคงเป็นของแสลงของหงแดงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ากูดิสันพาร์คเป็นที่ที่หนึ่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะยากเสมอครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลเอาชนะได้เนี่ยก็ต้องบอกว่า3ครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกมาเยือนกูดิสันพาร์คนะครับลูกทีมของเจนคล็อปเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับแล้วก็จบลงด้วยผลเสมอทั้งหมดด้วยสกอร์ 0-0 เท่านั้นก็คือเอาชนะไม่ได้ไม่เท่าไหร่ยิงประตูไม่ได้ด้วยกูดิสันพาร์คยังขึ้นชื่อว่าเป็นของแสลงครับอีกสถิติหนึ่งก็คืออาริซอนครับทำสถิติ clean sheet บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 11 นัดครับอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้เนี่ยอาริซอนก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ช่วยทำให้ทีมเนี่ยไม่แพ้ในเกมนี้อาริซอนลงเล่นไป 21 นัดครับในซีซั่นนี้เนี่ยปรากฏว่าเก็บคลีนชีทไปแล้ว 11 นัด โดยอีก 8 นัดที่เหลือเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะไม่เสียประตูไปเรื่อยๆ ก็ต้องรอดูนะครับว่า 8 นัดที่เหลือเนี่ยอลิซอนจะเก็บคลีนชีทได้เพิ่มอีกเท่าไหร่ เรื่องสุดท้ายที่หลายคนคงอยากรู้ครับพี่เกมครับแล้วอย่างนี้ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงต้องบอกว่าช่องว่างตอนนี้นะครับก็ลิเวอร์พูลต้องการอีก 5 คะแนน หลังจากที่กลับมาเตะกันเนี่ยลิเวอร์พูลต้องการ 6 คะแนนใช่ไหมแต่ตอนนี้ได้ไป 1 ก็เหลือ 5 สมมุติวันพุธนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะพาเลซได้ก็จะคว้า 3 แล้วเหลืออีก 2 ซึ่งนั่นหมายว่าเกมตัดสินที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะเป็นโคตรบิ๊กแมตช์ที่ทุกคนต้องห้ามพลาดนั่นคือเกมตัดสินกับการบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นงานหนักของพวกเขาแต่ถ้าทำได้นะครับผมว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนคงสะใจมากๆแต่ว่าแน่นอนครับผมว่าเรือใบสีฟ้าไม่น่าจะมายอมให้หยามถึงถิ่นแน่ๆจำง่ายๆครับแฟนลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลต้องการอีกแค่ 5 แต้มโดยมีอีก 8 นัดที่เหลือผมไม่ make sure ครับว่ามันจะมาในนัดไหนแต่ถ้าได้ 5 แต้มครบเมื่อไหร่เป็นแชมป์แน่นอนโดยที่ไม่ต้องพึ่งเกี่ยวกับสถิติของทีมอื่นเลยนะครับสมมติเสมอไปอีก 5 นัดนะครับแล้วได้ 5 แต้มเนี่ยมันก็จบได้เหมือนกันเพราะว่าระยะห่างมันค่อนข้างห่างพอสมควรครับแล้วพอบีบระยะเวลาลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแต้มจากอันดับ 2 มันไปที่อันดับ 1 ไม่ทันแล้วและนี่คือทั้งหมดของการพูดคุยหลังเกมครับเป็นกำลังใจให้ทุกทีมแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอบสนามรวมถึงเกมเองละเลงข่าวด้วยฝากติดตามนะครับทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์แล้วเจอกันครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ